ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ผมพามาเบิ่ง เทปูนครับเพิ่นเทปูนศาลาโรงครัววัดโพธารามบ้านสางแป้น อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮาครับ นี่กำลังเริ่มงานครับพี่น้องก็ลงมาร่วมกัน กำลัง รถปูนก็เข้ามาแล้วพี่น้อง ทยอยเข้ามาแล้วครับ มื้อนี้ บ้านสางแป้นเฮาวัดโพธารามเฮาครับ บูรณะ <coughs> ศาลาโรงครัวขึ้นมาอีกครับ นี่ก็คือ ห้องน้ำครับ วัดโพธารามเฮาก็ ห้องน้ำมีประมาณนี้ครับ พี่น้องเฮากำลัง ร่วม กำลังร่วมใจกันครับทำ เทปูนคอนกรีตครับ พื้นที่ศาลานี่ครับศาลาหลังเก่าครับ ยกอวยไม้ก็ เทพื้นไม้พี่น้องประมาณนี้ ทางพี่น้องมันก็ดูแลซอยกัน เริ่มต้นตอนเช้าครับ <laughs> นี่คือศาลา หลังใหม่คือกันครับกำลังสร้างแต่ยังบ่เสร็จ ศาลารวมใจ สามัคคี บ้านเฮาครับ บ้านสังแป้น นี่หลายๆคน ถอยทยอยลงมาครับพี่น้องบ้านเฮา ซอยกัน คน
โอ้โหสิ่งเขาดีล่างออกได้ล่างหินออก ไอ้ปัดตาดมาปัดออก เดี๋ยวน้ำในรถที่นายก
มีแต่จิตอาสาสร้างจิตอาสาครับซอยกันมื้อนี้ รวมด้วยช่วยกันมื้อนี้ครับผม คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ลงมา เบิ่งมาดูแลนำครูบาอาจารย์ นี่คือเนื้อที่ครับ เนื้อที่ที่ ที่เทปูนมื้อนี้ เทพื้นไว้ เพื่อความสะดวกจังน้อยก็เข้าพรรษาแล้วครับ จะได้ใช้ประโยชน์ เป็นการเป็นงาน หลายอย่าง ที่เหลียวเห็นนี่คือโรงสันครับ โรงสัน ผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าโรงสัน สันเสาสันเพลอยู่นี่ครับ พระสงฆ์เฮา เพิ่นก็ดูแลนำเฮานี่ละครูบาอาจารย์เพิ่นก็เบิ่ง พ่อใหญ่ตุ้ยเอาตุ้ย คนบ้านเฮานี่ละบ้านแป้น บ้านสังแป้นสร้างบ้านสังแป้นมาเบิ่งนำ นี่ เพิ่นก็เป็นเลี้ยวเป็นแรง เหียเป็นแห้งบ้านเฮาว่า <laughs> สร้างมีแต่สร้างเก่าๆ สร้างบึกๆ <laughs> เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ด ง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดยากเด้บ่ผู้บ่จักยากอยู่เพิ่นเฮ็ดง่ายๆนึงนั่น ตีป๊อกๆลงวิธีทำครับ สร้างกัน เพิ่นรู้แต่เฮาบ่รู้ดอกว่าสิทำสิยันแบบใด พี่น้องก็เบิ่งไปนำกันครับ <laughs> ผู้เบิ่งก็เบิ่งซื่อๆเด้บ่รู้เด้ว่าสิยันจั่งใดจึงสิอยู่ เอา แล้วแต่สร้างเบิ่งช่วยกัน พื้นที่เป็นจั่งใด เบิ่งภาพรวมนำกันพี่น้อง ที่เหลียวเห็นนี่คือโบสถ์ครับ อุโบสถ วัดโพธารามเฮาก็ โบสถ์ร้อยปีครับ อายุเป็นร้อยปี นี่ก็บูรณะใหม่ขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้ว ที่เหลียวเห็นเพิ่นก็ศาลาหลังเก่าครับ หลังเก่าที่ใช้งานอยู่ตลอดครับ ทำประโยชน์ตลอด มาก็เฮ็ดขึ้นมาใหม่นี้ก็ยังบ่แล้ว ยังอีกโดนครับ ผมก็สิพาย่างมาเบิ่ง พามาเบิ่ง หม้องพระประธานครับ พระพุทธรูปเพิ่นสิเอาเฮ็ด องค์พระพุทธรูปมาตั้ง ในต้นโพธิ์ใหญ่เฮาครับบ้านสังแปนเฮาวัดโพธาราม กำลังเฮ็ดฐานขึ้นครับ กำลังสร้างฐานขึ้น พอให้ลูกให้หลาน กราบไหว้ครับ อนาคตต่อไป เวลาสรงน้ำพระก็สิได้มาสรงนี้ สถานที่นี้ วันสงกรานต์ครับเพิ่นก็ประมาณนี้ละครับ โครงการเพิ่น ครูบาอาจารย์เพิ่นสิพาเฮ็ดนี่ก็เลยคือฐานพระครับฐานพระพุทธรูป นี่อยู่ข้างต้นโพธิ์ใหญ่ครับ นี่คือต้นโพธิ์ใหญ่ ก็เป็นร้อยปีคือกันครับต้นโพธิ์สองต้นบ้าน สังแปนเฮาอยู่วัดโพธารามเฮา ใหญ่ครับ นี่ครับประมาณนี้ ก็ยังบ่แล้วเสร็จครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอาก็เบิ่งนำกันไป ผมเสน แสนโคตรครับผมจะพาพี่น้องย่าง เบิ่งไปอ้อมๆศาลา รถปูนกำลังเข้ามาอีกแล้วครับ อ้อมรอบเข้ามาหลังศาลาหลังใหม่ครับ ประมาณนี้พี่น้อง คือศาลาหลังใหม่ครับ ก็บ้านเฮาก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ ก็ความสำเร็จมันก็ค่อยเกิดขึ้นพี่น้อง <coughs> พี่น้องต่างจังหวัดลูกหลานก็ได้เบิ่งนำก็ อนุโมทนานำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้มาทำบุญ ทำบุญหยังทำบุญคือว่า เอาเหี่ยเอาแฮงเฮาเอา ทุกอย่างแข็งแรง มาซอยกันครับซอยกันทำ เทพื้นศาลาโรงครัวครับ เนี่ยคือรถ ปูนมันก็เข้ามาเริ่มทยอยเข้ามาครับ สร้างกับสร้างบ้านเฮาเราซอยกันครับบ่ได้จ้าง บ่ได้จ้างครับสร้างก็ได้ ซอยกันเบิ่งดูแล ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อนุโมทนานำกัน ให้เจริญรุ่งเรือง ไปดนๆพระพุทธศาสนา ของเฮา ผมก็ เสน แสนโคตรครับผมก็ขอ ลาพี่น้องแค่นี้ครับผม ขอสวัสดีครับ
ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยว